วิธีการเดินทางมาตู้กดบอนดี้เจลลี่สาขาที่ 5 ที่เซ็นทรัลเวสเกตเดินทางยังไงบ้างมาดูกัน ถ้าเพื่อนๆมาจากหน้าห้างนะ ให้ทุกคนเนี่ยเดินเข้าจากทางหน้าห้างแล้วตรงเข้ามาเรื่อยๆ จนเจอลานกว้าง จุดสังเกตนะจะเห็นจอ LED ใหญ่ๆเลย ด้านหลังจอเนี่ยจะเป็นลิฟต์แก้ว จากนั้นเนี่ยให้ขึ้นลิฟต์แก้วมาที่ชั้น 3 นะ แล้วออกจากลิฟต์เดินโค้งขวาจะเจอร้าน MK นะ แล้วก็เดินตรงมาเรื่อยๆ จะเจอร้าน Dairy Queen ติดกับร้านชานม Brown เลย เดินโค้งตามทางมาและเดินโค้งขวาจะเจอกับร้านฮาจิบังและ KOFUKU จากนั้นหันหลังให้ร้านก็จะเจอกับตู้กดบอนดี้เจลลี่แล้ว เย้ หรือไม่ว่าเพื่อนๆเนี่ยจะเดินทางมาจากรถไฟฟ้านะหรือว่าลานจอดรถเนี่ยก็สามารถขึ้นบันไดเลื่อนหรือว่าลิฟต์เนี่ยมาที่ชั้น 3 โซนอาหารได้เลยนะ จุดสังเกตง่ายๆ ร้านอาหารฮาจิบัง KOFUKU MK ร้านชานม Brown ร้าน Dairy Queen ถ้าเพื่อนๆหันหลังให้ร้านเนี่ยก็จะเจอกับตู้กดบอนดี้เจลลี่สาขาที่ 5 ของเราที่เซ็นทรัลเวสเกตชั้น 3 ก่อนทานอาหารหรือว่าทานอาหารเสร็จแล้วเนี่ยอย่าลืมแวะมากดตู้กดบอนดี้เจลลี่กันเยอะๆนะ สาขาที่ 5 ส่งท้ายปีให้ชาวเซ็นทรัลเวสเกตชาวบางใหญ่ไปเลย เย้